สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษมีเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ สิ่งที่ได้นำมาเล่าในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่อง
กลุ่มโรคจิตนะฮะหรือไซโคซิสนะ
ก็ติดตามชมกันได้เลยครับ
จะมาพูดโรคทางจิตเวชที่สำคัญอีกโรคหนึ่ง ก็อย่างที่ย้ำหลายรอบนะครับ โรคทางจิตเวชก็ถ้าแยกง่ายๆก็เป็นโรคประสาท เช่นโรคประสาทวิตกกังวล หรือกลุ่มโรคจิต เช่นโรคจิตเภท แล้วก็กลุ่มของโรคที่เกิดความผิดปกติทางร่างกาย ยาหรือยาเสพติด แล้วก็ทำให้เกิดอาการทางจิตเวชขึ้นมา ก็เป็นสามกลุ่ม กลุ่มโรคจิตนะฮะหรือไซโคซิสนะก็ลักษณะสำคัญที่เราจำแนกโรคจิตกับโรคประสาทก็คือโรคจิตเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงหลงผิดประสาทหลอน แล้วก็พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงจนเหมือนกับหลุดโลกอ่ะกลายเป็นคนละคนอ่ะไม่รู้ว่าตัวเองป่วยฮะหลุดโลก ในขณะที่โรคประสาทเนี่ยเขาก็ยังจะรู้ตัวเองว่าตัวเองป่วยนะไม่ไม่ได้ out of reality นะ ทีนี้ในส่วนของโรคจิตเนี่ยโรคที่เจอมากนะครับพบมากเป็นสาเหตุ เยอะก็คือโรคจิตเภทโรคจิตเภทหรือ schizophrenia นะฮะโรคจิตเภทหรือ schizophrenia เนี่ยก็คือกลุ่มอาการของโรคที่มีความผิดปกติของความคิด ทำให้คนไข้เนี่ยมีความคิดและการรับรู้ไม่ตรงกับความเป็นจริงคือ out of reality นะฮะ ก็ทำให้มีผลเสียต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเช่นการดูแลตัวเองการใช้ชีวิตในสังคม ซึ่งส่วนใหญ่คนไข้ก็จะเริ่มเป็นเมื่ออายุประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบหก ปี หรือเป็นช่วงปลายของวัยรุ่นโรคจิตเภทเนี่ยพบได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรร้อยละหนึ่งของประชากรก็ร้อยคนเจอเป็นสักคนหนึ่ง สาเหตุเนี่ยก็อาจจะมีจากสาเหตุด้านร่างกายก็ได้จากพันธุกรรม คือยิ่งมีความใกล้ชิดทางสายเลือดกับคนไข้มากก็มีโอกาสเป็นสูงเช่นพ่อแม่เป็นเนี่ยลูกก็มีโอกาสเป็นสูง หรืออาจจะเกิดความผิดปกติของสมองโดยการมีสารเคมีในสมองนะมันมีความผิดปกติ หรือบางคนอาจจะมีโครงสร้างของสมองบางส่วนเนี่ย มีความผิดปกติไปเล็กน้อยนะตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นโรคจิตเภทได้ สาเหตุทางด้านจิตใจก็อาจจะจากความเครียดในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมา การที่มีการใช้อารมณ์กับผู้ป่วยการตำหนินะหรือการมีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรจู้จี้ยุ่งกับผู้ป่วยมากเกินไปนะก็มีผลทำให้โรคเนี้ยมัน เป็นมากขึ้นหรือกำเริบขึ้นมาได้นะนี่ก็เป็นเรื่องของโรคจิตเภทนะครับ คืออาการเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะเกิดแบบเฉียบพลันทันที หรือแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ กรณีที่โรคเนี่ยมันเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปก็คนไข้ก็จะมีอาการเริ่มช้าๆอาจจะมีการสับสน มีความรู้สึกแปลกๆเริ่มไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริงนะอาการจะค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น ก็ทำให้คนในครอบครัวเริ่มหรือคนรอบข้างเริ่มรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะทำไมเขาเปลี่ยนไป นะโดยเฉพาะบุคลิกภาพนะการประพฤติตัวมันเปลี่ยนไปอ่ะเช่น เอาแยกตัวไม่อยากสุงสิงกับใครระแวงคนนู้นคนนี้นะมีปัญหาการนอนหลับไม่สามารถรับผิดชอบหน้าที่การงานการเรียนได้เหมือนเดิมได้เหมือนปกติ แล้วก็ลักษณะเขาก็เหมือนกับ หมดความสนใจอ่ะค่อยๆหมดความสนใจในสิ่งต่างๆรอบตัว นะไม่สนใจการดูแลสุขภาพอนามัยส่วนตัวเองนะ ซึ่งอาการเหล่านี้ก็อาจเป็นอาการเริ่มต้นที่จะช่วยเตือนว่าเริ่มมีอาการ เริ่มต้นของโรคจิตเภทขึ้นแล้ว นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวตัวเตือนเริ่มต้น อาการของโรคจิตเภทเนี่ย อาจจะจำแนกเป็นกลุ่มๆได้สองกลุ่ม นะครับจำแนกได้เป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มอาการที่เพิ่มมากกว่าคนปกติทั่วไป มีอาการเพิ่มมากกว่าคนทั่วๆไปที่เขาปกติอ่ะนี่มันเกินมีเยอะกว่าเขาเช่นอาการหลงผิดหรือ delusion เนี่ยคือเป็นความเชื่อของคนไข้เองนะที่คิดหรือที่ที่ผิดไปจากความเป็นจริงอ่ะเป็นความเชื่อของคนไข้นะที่ ที่ผิดไปจากความเป็นจริงนะ เช่น คิดว่าคนนู้นคนนี้จะมาทำร้ายระแวงว่าจะมีคนมาวางยาพิษหรือตัวเองจะถูกวางยาพิษนะหรือคิดว่าตัวเองส่งกระแสจิตไปควบคุมอะไรบางอย่างได้นะฮะ อาการที่สองของกลุ่มนี้ก็คือความคิดผิดปกติ คนไข้ก็จะคิดแบบมีเหตุมีผลแบบต่อเนื่องไม่ได้คิดไม่ได้เหมือนคนทั่วๆไป ก็ทำให้คุยกับคนอื่นๆไม่เข้าใจ คนไข้ก็จะพูดไม่เป็นเรื่องเป็นราวพูดไม่ต่อเนื่องแล้วก็เปลี่ยนเรื่องพูดโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่มีเหตุมีผลนะนะฮะเปลี่ยนพูดไปเรื่อยอ่ะเหมือนพูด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 ไปเรื่อยเนี่ยความคิดไม่ต่อเนื่องไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับมีประสาทหลอนนะ hallucination คนไข้เนี่ยไปคิดว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นทั้งที่ทั้งที่ความจริงอ่ะมันไม่ได้มีเลยไม่มีสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเช่น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนมาพูดด้วยทั้งที่ไม่มีใครมาพูดด้วย ได้ยินเสียงก็ไม่มีใครพูดเราได้ยินเสียงอันนี้ก็เรียกหูแว่ว หูแว่วนะครับหรือมองเห็นวิญญาณ มองเห็นเชือกเป็นงูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกเห็นภาพหลอนนะครับก็คือ hallucination ทางหู ทางเห็นนะครับนะก็เป็นได้ มีพฤติกรรมที่ผิดปกติก็มักจะเกี่ยวข้องกับความคิดความเชื่อที่ผิดปกติไปของเขาเช่นไปทำร้ายคนอื่นเพราะคิดว่าคนอื่นจะมาทำร้ายหวาดระแวงนะมีอาการหวาดระแวงมีอาการหลงผิด นะหลงผิดเนี่ยก็คิดว่าคนจะมาทำร้ายก็เลยไปทำร้ายคนอื่นซะก่อนเลยนะครับ หรือไปอยู่ในท่าทางแปลกๆซ้ำๆซ้ำๆหรือบางคนอาจจะมีหัวเราะมีร้องไห้สลับกันเป็นพักๆพวกนี้ก็เป็นอาการหรือพฤติกรรมที่ผิดปกติที่มันมีมากกว่าคนทั่วไปนะหลงเชื่อผิด คิดผิดปกติประสาทหลอนแล้วก็พฤติกรรมผิดปกติ กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มอาการที่ขาดหรือพร่อง ไปจากคนทั่วไป ก็คือน้อยมีน้อยกว่าคนทั่วไปถ้ามันน้อยผิดปกติไปทางน้อย ผิดปกติไปทางน้อยเมื่อกี้ผิดปกติไปทางมาก ไอ้ผิดปกติไปทางน้อยเนี่ยนะครับก็เก็บตัวไงก็ไม่ค่อยอยากพบปะผู้คนแยกตัวเองซึมเนี่ยก็น้อยลงกว่าคนปกติคนปกติก็ต้องไปสัตว์สังคมอะเนาะต้องเจอคนนั้นคนนี้เห็นไหม ไม่ดูแลตัวเองอ่าอันนี้ไม่สนใจเรื่องการแต่งกายแต่งหน้าแต่งตาที่เคยทำอะนะแต่งกายแต่งตัวไม่สนใจนะ กลางคืนแทนที่จะนอนก็ไม่นอนอะไรเงี้ยกลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอนหรือไม่มีความคิดริเริ่มไม่มีความคิดริเริ่มก็เฉยชาลงไม่ทำงาน เรียกว่าให้อยู่เฉยๆนั่งเฉยๆได้ทั้งวันนะผลการเรียนก็ตกต่ำผลการทำงานก็ตกต่ำพูดน้อย ถามสิบคำตอบคำฮะแล้วก็กว่าจะตอบใช้เวลานานเนาะพูดน้อยก็ใช้เวลานานกว่าจะตอบพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเนื้อเนื้อความก็ไม่ค่อยประติดประต่อกันการแสดงออกทางอารมณ์ก็ ลดลงมากเขาเรียกว่าหน้าตาท่าทางไร้อารมณ์ ไร้ความรู้สึกนะสีหน้าเฉยเมย เรียบเฉย ไม่มีอาการยินดียินร้ายไอ้เรื่องที่น่ายินดี ก็ควรจะยินดีเป็นเหมือนคนปกติ ไอ้เรื่องที่น่าจะยินร้าย นะก็ควรจะเศร้าโศกก็เฉย เฉยเมยเรียบเฉยนะอันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการสองกลุ่มของโรคจิตเภท Schizophrenia ก็คือ มีมากกว่าคนปกติ กับกลุ่มที่มีน้อยกว่าคนปกติมันมีทั้งสองอันนะครับมันมีทั้งสองอย่างนั่นแหละนะมีสองอย่างแต่ไออย่างที่ควรจะมีปกติดันมีเยอะเกินนะไอที่มีเยอะเกินก็ หลงผิดคิดผิดประสาทหลอนพฤติกรรมผิดปกติ ไอ้ที่มีน้อยเกินถึงควรจะมีเยอะหน่อยก็ดันมีน้อยก็เก็บตัวไม่ดูแลตัวเองไม่มีความคิดริเริ่มพูดน้อย การแสดงออกทางอารมณ์ลดลงหน้าตาเฉยเมยไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกนะอันนี้ก็เป็นอาการของโรค Schizophrenia โรคจิตเภท ในการที่จะวินิจฉัยโรคจิตเภทเนี่ยนะครับเขาก็มีเกณฑ์จะสังเกตว่าโรคทางจิตเวชเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ประกอบกันหลายตัวคือมันไม่ง่ายเหมือนโรคติดเชื้อ มันไม่ง่ายเหมือนวัณโรค ไม่ง่ายเหมือนโรคโควิด สิบเก้า แล้วโควิด สิบเก้า ตรวจปุ๊บเจอเชื้อ อาการมีไม่มีไม่รู้เจอเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อันนี้วินิจฉัยเลยเป็นโรค โควิด สิบเก้า นะตรวจเจอเชื้อวัณโรค มีอาการมากอาการน้อยนะบางคน หนักบางคนเบาก็ถ้าตรวจเจอเชื้อวัณโรคก็สามารถวินิจฉัยวัณโรคได้ แต่ว่าถ้าเป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยมันอาจจะไม่มีตัวบ่งชี้ชัดเจน มันต้องอาศัยอาการอาการแสดงหลายอย่าง และก็ช่วงเวลาที่เขาเป็นด้วย เพราะบางอย่างมันปกติก็มีคนปกติก็มี บางอย่างคนผิดปกติเท่านั้นถึงจะมี แต่บางอย่างคนปกติก็มี คนไม่ปกติก็มี แต่มีมากมีน้อย ต่างกันเท่านั้นนะอย่างเงี้ย อย่างกรณีของ โรคจิตเภทเนี่ยนะนะครับ ก็ เขาก็ต้องมีเกณฑ์ นะก็ต้องมีเกณฑ์ โรคทางจิตเวชเนี่ยก็มีเกณฑ์ไง เกณฑ์การวินิจฉัยโรคจิตเภทเนี่ย มี เอ บี ซี กัน มี เอ บี ซี มีกลุ่ม มี หนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะ นะแต่ว่าก็กลุ่ม A นะกลุ่มแรก ก็มีอาการตั้งแต่ สอง อย่างขึ้นไป นาน หนึ่ง เดือนเห็นไหมมีอาการบวกระยะเวลา ลักษณะของโรคทางจิตเวชมีอาการตั้งแต่ สอง อาการขึ้นไปนาน หนึ่ง เดือน คือ หนึ่ง หลงผิด สอง ประสาทหลอน สาม พูดไม่ ไม่เป็นเรื่องเป็นราว พูดไม่ประติดประต่อ สี่ พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงอย่าง ชัดเจนนะครับ หรืออยู่ในท่าทางใดซ้ำๆนะ catatonic behavior อยู่แบบใดแบบนั้น ซ้ำๆได้นานๆ แล้วก็ ห้า มีอาการด้านลบ อาการด้านลบที่ว่าก็เช่น หน้าตาเฉยเมย อารมณ์เฉยเมย ก็เรียก flat affect นะครับ มี alogia มี avolition นะฮะ ก็คืออารมณ์เฉยเมยอะ อารมณ์ด้านลบอะนะครับนะ คือถึงจะมีอาการเดียวก็อาจจะถือว่าเข้าเกณฑ์ได้เหมือนกันนะ ปกติเขาบอกต้องมี สอง ขึ้นไปใน หนึ่ง เดือน แต่ถ้าจู่ๆมันเหลืออาการเดียวนะครับ มันก็อาจจะถือว่าเข้าเกณฑ์ เช่น กรณีที่มี delusion หลงผิดนะครับนะ หรือมีการพูดที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่ประติดประต่อกันอย่างนี้นะครับ กลุ่ม B ต้องมีข้อ B นี้ด้วย มีความเสื่อมหรือปัญหาในด้านสังคม ในด้านอาชีพ หน้าที่การงาน ลดลงทำไม่ได้ดีหรือแย่ลงอย่างมาก เช่นการงานความสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพกับผู้อื่น หรือการดูแลสุขอนามัยของตัวเจ้าตัวเขาเอง กลุ่ม C มีอาการต่อเนื่องกันนาน หก เดือนขึ้นไปนะมีอาการ ต่อเนื่องกันนาน หก เดือนขึ้นไป แต่ต้องมีระยะ active ระยะเริ่มต้นระยะ active ตามกลุ่ม A เมื่อกี้คือสองอาการขึ้นไป นานหนึ่งเดือนนะครับและระยะที่เหลือของการเจ็บไข้ได้ป่วยมันอาจจะมีบางอย่างเพิ่มบางอย่างลดหายไปบ้างนะเป็นระยะระยะไป ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างในหกเดือนแต่ว่าในช่วงเดือนแรกมันต้องมีไอ้ข้อ A เมื่อกี้มีอาการตั้งแต่สองอาการขึ้นไปนะอันนี้ก็จะสามารถใช้เป็นแนวทางในการวินิจฉัย โรคจิตเภทได้ การดำเนินของโรคเนี่ย เขาก็จะแบ่งการดำเนินของโรคออกเป็น ระยะระยะ สามระยะด้วยกัน ระยะเริ่มมีอาการเขาเรียก prodromal phase ระยะเริ่มมีอาการนะคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการแบบค่อยเป็นค่อยไป มักมีปัญหาในด้านหน้าที่ความรับผิดชอบหรือสัมพันธภาพกับคนอื่นนะการเรียนการทำงานก็แย่ลงแย่ลงแล้วก็ญาติก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันดูไม่ค่อยทำอะไรวะเนี่ย นะดูไม่ค่อยทำอะไรก็คือเกียจค้านกว่าเดิมนะ ไม่ค่อยไปไหนมาไหนกับเพื่อนเหมือนที่เคยเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง โอ้ยไม่ดูแลตัวเองเลยดูเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรกันอย่างนี้ละเลยสุขอนามัยตัวเองอันนี้ครับนี่ก็เป็นระยะเริ่มต้นที่จะสังเกตได้แล้วระยะที่สองเป็นระยะอาการกำเริบ active phase ก็เป็นระยะที่ คนไข้เนี่ยมีอาการตามเกณฑ์กลุ่มกลุ่มข้อ A เมื่อกี้มีอาการตามข้อ A เมื่อกี้นะแล้วก็ เป็นกลุ่มอาการด้านบวกคือมีเพิ่มขึ้น นะกลุ่มอาการด้านบวกคือมีเพิ่มขึ้นกลุ่มอาการด้านลบคือมีลดลงนะ นะครับนะเนี่ยกลุ่มอาการด้านบวกก็เป็นไงฮะมีมากกว่าคนทั่วไปเช่นหลงเชื่อผิดคิดผิดปกติประสาทหลอนพฤติกรรมผิดปกติ นะครับแล้วก็อาการด้านลบเนี่ยก็คืออาการที่มันมีน้อยหรือขาดหรือพร่องไปจากคนปกติเช่นเก็บตัวไม่ดูแลตัวเองไม่มีความคิดที่เริ่มพูดน้อยการแสดงออกทางอารมณ์ลดลงมากอันนี้ก็เป็น เขาเรียกพฤติกรรมด้านบวกคือบวกคือมากขึ้นกว่าคนทั่วไป
เป็นไงบ้างครับเรื่องของ โรคจิตเภทเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง เล่ากันยาวนะครับยังไม่ทันจบเลยเดี๋ยวมาต่อกันคลิปต่อไปนะครับ
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะกด subscribe ไว้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ